อ่าสวัสดีป .สี่ นะคะ อันมีแค่สามคน อันนี้เป็นคลิปป .สี่ เนาะครูโอสอนการหารยาวแบบมีเศษและไม่มีเศษนะคะอ่ะนักเรียนดูนะ การหารยาวแบบแบบมีเศษและไม่มีเศษวิธีการหารยาวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวตั้งสามพันสามแสนเจ็ด สามแสนเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้านะคะ หารยาว เครื่องหมายจะอยู่ด้านบน ตัวหารคือเลขห้า อันนี้คือเลขห้า เลขห้าเนี้ยเขาเรียกว่าตัวหารนะคะ ดังนั้นเวลาเราทำอ่ะ เราจะต้องท่องสูตรคูณแม่ห้า เพราะตัวหารเราเป็นเลขห้านะคะ นักเรียนดูการหารยาวนะคะ ห้า ตัวแรกห้าหารสาม หมายความว่าห้าคูณอะไรแล้วได้สามมีไหม ห้าคูณอะไรแล้วได้สามมีไหมอะ ห้าหนึ่งห้า ไม่มี มันเกินก็คือเลขศูนย์ใช่ไหมคะ ห้าคูณศูนย์เป็นศูนย์ นะคะ ทีนี้ขยับไปสองหลัก ดูเป็นสองหลัก สองหลักในที่นี้สองตัว สามกับศูนย์ก็คือสามสิบ เราก็ดูว่าห้าคูณอะไร ได้สามสิบ นะคะ ก็ท่องแม่ห้า ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ เสร็จแล้วเราเอามาทำไมกัน ลบกัน นะคะ จำหลักการได้ไหม ลบ ลบกันสี่ศูนย์ลบศูนย์เป็นศูนย์ สามลบสามเป็นศูนย์ เสร็จแล้วทำไงต่อ ดึง เจ็ดลงมา ก็ต่อ ห้าคูณอะไรแล้วได้ เจ็ด มีไหม ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียง ห้าหนึ่ง ห้า นะคะ เสร็จแล้วทำไมกัน อ่า ลบกัน เจ็ดลบห้าเหลือ สอง นะคะ เสร็จแล้วทำไงต่อ ดึงอะไรลงมา ดึงสี่ลงมา นะคะ ดึงสี่ลงมาคู่กับที่เราลบเมื่อกี้ ที่ได้สองนะคะ อ่า ดูต่อ ห้าคูณอะไรแล้วได้ ยี่สิบสี่ ห้า ถ้าไม่มีเอาใกล้เคียง ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า เกินก็เอาแค่ ห้าสี่ยี่สิบ ลบกันเหลือ สี่ ทำต่อลงไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะหมดตัวเลขนะคะ แล้วก็อะไร ดึงสองลงมา ก็ดูต่อ ห้า คูณอะไร แล้วได้ สี่สิบสอง ตรงเลยมีไหม ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียง ห้า ห้า ยี่สิบห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า เกิน ก็เอาแค่ ห้า แปด สี่สิบ นะคะ เสร็จแล้วทำไมกันต่อ ลบกัน เหลืออะไร สอง ถูกไหมคะ สี่ลบศูนย์เหลือสอง สี่ลบสี่เหลือศูนย์นะคะ ครูไม่เขียนนะ มันเป็นศูนย์ เสร็จแล้วเราก็ทำไมคะ ดึงอะไรลงมา ตัวสุดท้าย อ่า ดึงห้าลงมา นักเรียนก็ดูว่า ห้า คูณอะไร แล้วได้ ย ยี่สิบห้า มีไหม มี ห้าอะไร ห้า ห้า ยี่สิบห้า หมดหรือยัง ตัวดึงหมดแล้วนะคะ ก็พอ ลบกันเหลือ ศูนย์ แปลว่าตรงเนี้ยหมดแล้วไง เศษมีไหม ข้อนี้เป็นศูนย์ เศษไม่มีนะคะ คำตอบจะอยู่ตรงนี้นี่ แค่เนี้ยคำตอบนะคะ คำตอบจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเศษ ถ้าเศษเป็นศูนย์ เราจะไม่เขียนนะคะ อ่ะ ดังนั้น ดังนั้น สามแสนเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ หาร ห้า เท่ากับ คำตอบ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เศษเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนก็ตอบเลยแค่นี้นะคะ อันนี้คือการหารแบบ การหารยาวแบบไม่มีเศษ คือเป็นศูนย์ไง อ่ะ ต่อไปข้อนึงจะเป็นข้อนึงเดี๋ยวนะครูว่าจะลงให้มันลงเศษให้ได้ ดูโจทย์ก่อน หารเจ็ด อ่ะ ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ สี่แสนเก้าพันแปดร้อยสิบห้า หารเจ็ด อ่ะ ดูข้อนี้หารยาวนะคะ อันนี้เป็นหารยาวก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะอัดคลิปหารสั้นให้ต่างหากนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันสิบห้า อันนี้คือตัวตั้ง หารด้วยเจ็ด เจ็ดคือตัวหารนะคะ อ่ะ เรามาหาร หารเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดหารสี่ หมายความว่า เจ็ดคูณอะไรแล้วได้สี่มีไหม ไม่มีก็ใส่ศูนย์ แล้วก็ขยับไปกี่หลักคะ สองหลัก เก็บมันให้หมดนะคะ เจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบเก้า ท่องแม่เจ็ด หารด้วยเจ็ดก็คือต้องท่องแม่เจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เสร็จแล้วเอามาทำไมกัน ลบกัน เก้าลบเก้าเป็นศูนย์ สี่ลบสี่เป็นศูนย์ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ จะทำยังไงต่อเนี่ยตอนเนี้ย อ่า ดึงแปดลงมานะคะ ก็ดูว่า เจ็ดคูณอะไรแล้วได้แปดมีไหม ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงแต่ห้ามเกินแปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เกินห้ามเอานะคะ เอาแค่ใกล้เคียงก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วมาทำไมกัน ลบกัน แปด ลบเจ็ด เหลือ หนึ่ง นะคะ แล้วทำไมต่อ ยังไม่หมดก็ดึงมาลงมาคู่กับตัวที่เราลบได้เมื่อกี้นะคะ อ่ะ ต่อ เจ็ดคูณอะไรแล้วได้ สิบ มีไหม ถ้าไม่มีเอาใกล้เคียง ถ้าไม่มีตรงตัวใกล้เคียงแต่ห้ามเกินนะคะ ก็คืออะไรคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ เกินไม่เอา เอาแค่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เสร็จแล้วลบกันเหลือ สาม ยังไม่หมดอีก ดึงมาลงมาอีก ดึงมันกว่าจะหมดนะคะ อ่า ดูซิ ท่องแม่เจ็ด เจ็ดคูณอะไรแล้วได้ สามสิบเอ็ด มีไหม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เกินนะคะ เราก็ใช้ได้แค่อะไรคะ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่ะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะคะ ลบกัน ลบกันปกติหมดแล้ว ลบเลขธรรมดาเลยนักเรียน อ่ะ หนึ่งลบแปดไม่ได้ก็ยืม สิบเอ็ด นี่เป็นสอง ใครอย่าหนึ่งลบแปดได้เจ็ดนะ สิบเอ็ดลบแปดเหลือ สาม สองลบสองเป็นศูนย์นะคะ เสร็จแล้วดึงลงมา เอาครูลืม ตรงนี้ให้เป็นเลขเจ็ดนักเรียน ครูจะให้มันลงเศษ อ่ะ เป็นเลขเจ็ดนะคะ อ่ะ ดูนะ ตรงนี้เป็นเลขเจ็ดนะนักเรียน ดึงเจ็ดลงมานะคะ ตรงนี้เป็นเจ็ดนะครู ครูจะให้มันเป็นเศษนักเรียนจะได้มีตัวอย่าง อ่า เป็นเจ็ดนะคะ ดึงเจ็ดลงมาคู่กับที่เราลบได้เป็นเศษเมื่อกี้นะคะ เจ็ดคูณอะไรได้ สามสิบเจ็ด มีไหม ถ้าไม่มีใกล้เอาใกล้เคียงแต่ห้ามเกิน สามสิบเจ็ด เจ็ดอะไร เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ลบกันเหลือ สอง ดึงอีกได้ไหม ไม่มีแล้ว หมดแปลว่า สอง นี่เขาเรียกว่าอะไร เศษแล้วนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ กับเมื่อกี้ ดังนั้น สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันสิบเจ็ด หาร เจ็ด เท่ากับ นี่ไง คำตอบอยู่ตรงนี้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เศษ เศษอยู่ด้านล่าง เศษ สอง นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการหารยาวนะคะ ก็คือไง ข้อหนึ่งอะยาวจริงๆแหละ หนึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวต่อไปครูจะอธิบเป็นการหารสั้นให้นะคะ